สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง senam สองสี่ห้า นะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะเนาะ ก็กลับมาในหัวข้อ เขาคนนี้คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้นะ เขาคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ เออ คนคนนี้เขาคาดหวังอะไร คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขามาเล่นๆหรือยังไง หรือคาดหวังอะไรนะคะ ก็คือต้องการอะไรนั่นเองเนาะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือต้องการอะไรนะในความสัมพันธ์เนี่ย เออ แบบมามาไปไปหรืออะไรยังไง หรือต้องการที่จะอยู่ยาวๆเลยจ๊ะ หรือว่าเป็นยังไงจ๊ะ บอกหน่อยสิเนาะ <laughs> โอเค ก็จริงๆแล้วอะ คนคนนี้เขาอะรู้สึกว่าการได้มาอยู่กับคุณ การได้เจอคุณเนี่ย จริงๆมันเป็นอะไรที่แฮปปี้มากเลยนะ อืม เพราะว่าเหมือนคุณน่าจะเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วมันแฮปปี้ มีความสุข สบายใจนะคะ เออ แล้วตัวเขาเองอะเหมือนกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี หรือว่าอาจจะมีคนสองคนให้เลือกนะ เหมือนเขาอาจจะแบบมีช้อยส์สองคน หรือเอาเขาอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว เป็นไปได้หมดเลย ก็คือเหมือนมีคนสองคนในความสัมพันธ์เนี่ย ที่เขาจะต้องเลือกว่าเขาจะไปทางไหนดี มาทางคุณดี หรือไปทางอีกคนนึงดี อะไรประมาณเนี้ย เขาเองก็คิดหนักคิดมาก เครียดนะคะ พยายามอยู่ พยายามแบบเปรียบเทียบคนสองคน แล้วก็แบบไม่รู้ว่าอย่างงี้ว่าจะต้องยังไงดี ตอนนี้ก็เลยอาจจะทำตัวแบบดูแบบ เออ แปลกๆหน่อยอะ ดูนิ่งๆกับคุณบ้าง อะไรกับคุณบ้าง หรือบางครั้งก็ดูเข้าหาบ้าง เพราะว่าตอนเนี้ยเป็นอารมณ์เหมือนแบบคิดไม่ตกบอกไม่ถูกนะคะ คือจริงๆชอบคุณไหมก็ชอบคุณมากแหละ อีกคนก็ชอบไหมก็ชอบมาก ทำให้รู้สึกว่าจะเอายังไงดีละเนี่ยนะคะ ไปทางไหนดี เขารู้สึกว่าเหมือนต้องทำอะไรให้มันจริงจังอะ ก็คือคนเนี้ย
อีกอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าเออแบบเขาก็ต้องให้มันชัดเจนนะไม่ใช่อารมณ์ประมาณว่าเออไปทางไหน
ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเออแบบคนนี้ก็โอเค คนนั้นก็โอเค สองคนเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ คนคนนี้รู้สึกว่าเขาจะต้องเลือกและทำอะไรให้มันจริงจัง อืม นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีทางอะ ที่จะมีคนสองคนอยู่ในเวลาเดียวกันได้นะคะ ไม่งั้นแล้วเขาเองอะอาจจะต้องแบบอยู่คนเดียวแน่นอนคงไม่มีใครเลือกเขาคงไม่มีใครแบบอยากอยู่กับเขาอะไรประมาณเนี้ย แล้วตัวเขาเองก็คาดหวังความสัมพันธ์ที่มันอยู่ด้วยกันแบบยาวนานอยู่ด้วยกันแบบว่า ไปจนแก่เฒ่าอะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็คือเขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเรื่องมือที่สามหรือ สองสาม คนในความสัมพันธ์แล้วก็ทะเลาะกันขัดแย้งแบบนู่นนี่นั่นกันอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบไม่ชอบความวุ่นวายด้วยอารมณ์ประมาณนั้น นะคะ ตอนนี้ก็เลยตีกันอยู่กับใจตัวเองเนี่ย ตีกันอยู่ว่าเออยังไงดีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็อาจจะต้องให้เวลาเขาบ้างนะ คือช่วงนี้ต้องอย่าเพิ่งแบบไปทำอะไรให้เขาคิดมากคิดเยอะ ปล่อยๆเขาไปเขาอยากทำอะไรก็ทำนะคะ เออให้เขาได้คิดของเขาไปนะ คุณก็อยู่ของคุณนะคะ แบบมีความสุขของคุณนี่แหละ เขาอยากมาคุยก็แฮปปี้มีความสุข แต่ไม่ใช่ว่าคุณหายไปจากชีวิตเขานะ ก็คือมีคุยมีเล่นมีอะไรปกติแต่ถ้าเขาอยากได้เวลาก็ให้เขาไป ถ้าเขาไม่อยากได้ก็แล้วแต่ก็คือเหมือนแบบอ่ะไม่ต้องไปแบบ เร่งรีบไม่ต้องไปกดดันอะไรเขาว่าปล่อยเขาไปเนาะ ซึ่งมองว่าท้ายที่สุดแล้วอะ เขาเหมือนแบบว่า จะเลือกคุณนะคนคนเนี้ยเออเพราะว่าเหมือนเขารู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเขาไม่สามารถคุณไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้อารมณ์ประมาณนั้นนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาติดแงก ไม่รู้สิความรู้สึกของเขาเนาะเขาอาจจะดูความรู้สึกของตัวเองเอ่อโทษทีนะคะพูดไวไปหน่อยลิ้นรัว <laughs> คือเขาอาจจะดูความความรู้สึกของตัวเองเป็นสำคัญ อารมณ์ประมาณว่า ถ้าเขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่กับใคร รู้สึกคิดถึงใครบ่อยๆเขาก็จะเลือกคนนั้นซึ่งตอนเนี้ย คนคนนั้นนะเหมือนเป็นคุณนะสิ ในท้ายที่สุดแล้วเขาจะรู้สึกว่าเออแบบ กับคนนึงอ่ะ บางทีเขาไม่คิดถึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่กับคุณมันเป็นอะไรที่แบบ เออมันคิดถึงตลอดอะตลอดเวลาอยากที่จะแบบทำนู่นนี่นั่นกับคุณอะไรกับคุณอะไรเงี้ยแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อคุณด้วยคือเหมือนเขารู้สึกว่าเขามีการคิดถึงอนาคตชีวิตเขาเหมือนมันมีการไปต่อข้างหน้ามีเป้าหมายนะคะมากขึ้นนะคะจนกระทั่งท้ายที่สุดอะเขาก็จะให้ความยุติธรรมกับทั้งสองคนนั่นเองก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าคุณจะได้รับอะไรที่มันยุติธรรมเขาจะไม่ได้มาแบบเล่นๆหรือว่ามาแบบเออปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปหรือว่าแบบเอออะไรเงี้ยเหมือนคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยอะคือเดี๋ยวเขาก็จะ เหมือนตัดสินใจชัดเจนแล้วก็เหมือนแบบจัดการทุกอย่างให้คุณเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะคุณแค่แบบอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาก็มาเองอะไรประมาณเนี้ยมองว่ามันใช้เวลานานหน่อยนะกว่าเขาจะรู้ตัวอย่างน้อยก็แบบ สองถึงสาม เดือนน่ะกว่าเขาจะแบบตัดสินใจได้นะคะอืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากนะ ปล่อยเขาไปก่อนอะไรไปก่อนนะคะมองว่าคุณอยู่ของคุณเนี่ยแหละ นะคะแบบที่คุณแบบเป็นตัวของตัวเองมีความสุขกับตัวเองแฮปปี้เข้ามาคุยด้วยก็แฮปปี้กับเขาน่ารักกับเขาไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องไปทำอะไร นะคะ มีความสุขไปแล้วก็ท้ายที่สุดอุปสรรคต่างๆในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็จะหายไปเองหรือแก้ไปได้ด้วยตัวมันเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เออ เป็นแบบที่คุณเป็นขอแค่แบบ ไม่ต้องไปเร่งเขากดดันเขาก็พอ ปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติก็พอนะคะ ดูกัน ไพ่แนะนำอะไรนี้ ไพ่บอกว่าเนี่ยคุณและเขาจะเชื่อมต่อกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ คือมันเหมือนว่าจะชอบกันหรือว่าสนิทกัน เข้าใจเข้าถึงกันและกันมากขึ้นน่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ว้าว สุดท้ายต้นรักมันก็จะผลิบาน ออกดอกออกผลนะคะ จากการที่ร่วมมือกัน จากการที่แบบต่างคนต่างก็ช่วยกันประคับประคองมันขึ้นมานะคะ เออ เนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะ เดี๋ยวความสัมพันธ์อ่ะ มันก็จะเปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่ๆนะ ดูความสัมพันธ์นี่เดี๋ยวมันก็เป็นอะไรที่แบบ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงอะ ให้คุณเห็นเองนะคะ อืม เนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็เป็นผลพลอยได้จากการที่คุณแบบน่ารักต่อกันนี่แหละ มองว่าการที่คุณน่ารักเนี่ย หรือเป็นตัวของตัวเองนะคะ คอยเป็นพื้นที่สบายใจให้กับเขา สิ่งนี้แหละ มันจะเป็นผลมาทำให้เขาเนี่ยแบบว่าอยากเลือกคุณคิดถึงคุณ เอาแต่แบบว่ารู้สึกว่าอยากได้คุณมาครอบครองอะ เออ นะคะ เนี่ย เพราะว่าคุณและเขาจริงๆอะ เคมีเข้ากันดีมากเลยนะ เป็นคนสองคนที่แบบ เหมือนแบบเคมีเข้ากันเข้ากันน่ะ เออ นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วน่าจะแบบเป็นอะไรที่สนุกสนาน แล้วก็แบบมีความสุขกันไหม เนาะ คนสองคนอาจจะคุยกันเฮฮาปาจิงโกะ แบบแฮปปี้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เคมีเข้ากันมากเลย เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมองว่าได้ลงเอยได้คู่กันนะ แต่ว่าต้อง ต้องใช้เวลานะคะ อืม เนาะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ นะคะ อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถือว่าเป็นค่าครูก็ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย